เออ ใส่ไปเลย เออ นี่แน่ นี่แน่ เออ นี่ไง เอโยก็สวัสดีครับผมซูเปอร์กับบอลฟันเนอร์มิวสินะครับวันนี้เรากันในเกม PPG Monkey Mania อี พี สองนะครับผม เมื่อกี้คนเดินตอนที่แล้วเนี่ย เมื่อกี้ทำหนังสติ๊กแบบนี้มาเยอะแยะนะนะครับ เมื่อกี้นี้ต่อไม่รู้ว่าจะ อี พี ที่แบบแบบไหนแล้วนะ โอเค เริ่มต่อ อี พี สองกันเลยนะครับ ต้องไปขายแบบมีหนังสติ๊กแบบอะไรอ่ะ อือฮึต้องไปขายซื้อก่อนมาเฉยๆนั่นแหละ อืม แบบไม่มีจาเฉยแล้วมั้ง อืม โอ้โห ลานฟอน <laughs> อะไรอะโอ้โหเนาะโอเค โอเค ไป เอาเลยนะ เริ่มต่อ หนึ่ง สอง สามนี่เลย นี่ไง บุกโจมตีเข้าไปใส่เลย อ่ะ นี่แหละ อืม นี่ เออ เนี่ย เอา เออ นี่แหละ นี่ไง มาความเร็วมา เย้ย เอาเว้ย เฮ้ เอ๊ะ นี่ไง ยังต่ออยู่ โอเค นี่ไง ฮ่าฮ่าสุดยอดอะไรอ่ะ เออ นี่ไง ฉีดพนันวันเนี้ย อืม โอเค ขายไปเลยนะครับ โอเค เซ็ตเรียบร้อยแล้ว อ่าฮะ หนึ่ง สอง สาม อืม เออ นี่ อ่ะ เอา โอ้เย่จัดฮะ จัดไปเลย เดี๋ยวจัดให้เต็มที่นะครับ นี่ เออโว้อ่ะ นี่ไงเอา เว้ย เอ๊ะ อ่ะ นี่ไง ฮ่าฮ่า เออ นี่ไปซะ ให้โลกกลืนแห่งตีพ่อตีแม่เนี่ยนะ ฮะ ไม่ใช่ละ เอ๊ะโอ้โห อะไรกันวะ Wrecking Ball เลยวะ ไม่รู้จะ ไม่รู้ไว้นั่นนะ ไปความตายเลยซะ โอเค เอาละ เออซะ เออไปเข้าไป เอ้ยนี่ไป เว้ย นี่ปะ นี่ไปซะเยอะแยะเลยนะครับนี่ อย่าเอา เออนี่แหละเออเย เออใส่ เออนี่ไป เออเออ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออฮะ โอ้โห ว้า น่าลองปรับมุมดู เอาละเรียบร้อย ไปกันเถอะ อืม นี่ เออไป เอ้ยอะนี่ไง โว้ อาฮ่า เข้าไปเลยเนี่ยครับเอ้ยเอ้ย ไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรกันไม่รู้นะครับ อ้าว นี่แน่ โว้ยตาย จะมั่วไปมั่วมานั่นแหละ <laughs> โอเค ไปขายของมาก่อนเลยนะ โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม เออ เว้ย นี่แน่ เอ้ย ตาย นี่ซะ เอาไปกันเลยนะครับ นี่ไง เอา แพ้ความหวังดีนะ ไม่เชื่อหรอก อืม นี่ไง อ่ะ นี่แหละ เออ เอา พอไม่ได้หรอก เพราะว่าเนี่ย เอาละเรียบร้อย เอาเลย นี่ เออ ใส่ไปเลย เออ นี่แน่ นี่แน่ เออ นี่ไง ฮ่าฮ่า นี่ไปเกราะเข้าไป อืม ฮึ่ม เฮ้อ เออ นี่แหละ เออ นี่ ความเร็วไป คืออะไรกันเนี่ย จะรู้ว่าแบบ ไม่ตอบโตละมั้ง โอเค ความโชคนะครับ เอาละ เออ นี่แหละ ตายซะ นี่ไง นี่ไป นี่ปะ นี่เอาไปเลย ฮ่าฮ่า ฮึ่มฮึ่ม นี่ไปเลย สปีดนะครับ เออฮะ เว้ย เออ นี่ไป ไม่ ไม่รู้ว่าจะเอา เอา เอ้ย ไม่คิดจะอยากจะเชื่อเลยนะครับ อือฮึ หนึ่ง สอง สาม เออ ฮึ่ม เออ นี่อะไร เอานี่นี่ ฮ่าฮ่า เพราะว่านี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ อืม อืม ฮ่าฮ่า นี่แหละ เออ ไป นี่ ตายเลย เอ๊ะ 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 โอ้โห โอ้โห โอเค เสร็จ อือฮึ หนึ่ง สอง สาม เออ ไปเลย ไป นี่ไง นี่แน่ นี่แน่ เออ นี่ล่ะ ว้า เย้ย เออ ไป เออ นี่ไป เย้ย โอ้โห ให้ร้อยร้อยครั้งแบบเนี้ยนะ เนาะ เออ ไป เอ๊ะ โอ้โห ทำไมออนแอร์ลงเลยเนาะ เดี๋ยวไม่จัดเหรอ โอเค power smash อ่า ได้กลับมา ได้มีสี่อันเลยเนาะ โอเค โอเค อืม อืม ตายเลย เออ ไป นี่ไง นี่ไป จัดให้เลย โอ้โห เออ นี่แหละ เออ นี่ซะ โอ้ย โอ้โหย กลางตัวเมืองเมืองแบบนี้นะ โอเคโอเค แค่นี้ไม่ต้องห่วง อืม เออ อืม นี่ไง โว้ ประคองได้นะ อืม เออนี่แหละไอ้ยะไอ้ยะ เอ๊ะ โอ้โหหมด หมดเกลี้ยงเลยนะครับอือฮึ เสร็จเอาละทีนี้มาลองดูแล้วกันนะครับแล้วจะเป็นยังไง โอเค อืมฮึ อ่า เอาเข้าไปเลยนะครับนี่ไง ฮ่าฮ่า นี่ นี่ก็ไปเลยนะครับ นี่แน่นี่แน่ โอ้ย เออ เอา ก็บุญแง่ๆเลย รีเชนโอ้โห โอเคกดฟรีฟรีแบบนี้ก็ฟรีเนาะ <laughs> โอ้โหความเร็ว สุดยอดนะครับอือฮึ เอาละ โอเคมาแล้วหนึ่งสองสาม เออเยอะเออ วาย โอ้โห ฮ่าฮ่าลงมันเลย ลงก้อนอิฐเนี่ยนะ อืม นี่ไง โว้ย ไม่ได้ขับเกียร์ละมั้งนะ ไม่ได้วงไฮโล นี่ไงเว้ย โอ้ยตาย เออ เกรงก็เยอะนะครับ เอาแล้วนะ อืม เออไป เย่เฮ นี่ก็ไปเข้าไปเออ นี่ไง ร่างจู่โจมใส่แบบนี้นะ พูดแบบอย่างยืดนั่นแหละอือฮึ เว้ย รอบกี่ครั้งเออ หนึ่งสองสาม นี่ไง โว้ย อ่ะ นี่แน่ ทะลุมิติเลยนะ อืม ว้า เย้ย เอา วัว เออนี่แหละเออ โอ้ โถเอ้ยมันไม่ทันนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยอ่ะ ซูเปอร์ไฟเนี่ยนะ โอเคนะครับเออ จะว่าไปแหละอือฮึ โอเค นี่ไง เออ นี่ไป เออไป โว้ เออไปซะ พวกเลงนรกอือฮึ เออ เอา นี่ไง เว้ย อุ๊ย อืม ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ อือฮึ เพราะมันเกรงใจนะนะ โอเค อะไรกันวะ <laughs> โอเค เอา อันนึงก็พอเนาะ โอเค เรียบร้อย เอาเลยนะ เสร็จ อืม ฮ่า นี่แน่ เอา เออ มันลงแตกตูมนะนะ โอเค เอาเลย อ่ะ นี่ไง เออ ฮึ่ม เอ๊ะ <laughs> เวรกรรม โอ้โห แบบนี้มันไม่รู้เลยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe และกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็คลิปเจอกันใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับ
You can't stop it now, 'cause you don't know how.